ชุคกอนวันนี้เราจะมากินทุเรียนนะครับอันจะเป็นมอนทองอันนี้จะเป็นชรีไข่เราจะชิมหมอนทองอันนี้แก่จัดนะครับดูสีมันจะเลื่อมๆนะครับแกะออกมาเห็นไหมมันจะสุกนะครับทุเรียนนี้เกรดพรีเมี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยนะ <c oughs> ดูในดิในแก่มากในสีน้ำตาลอือหือย ืเห็นไหมรอบนี้ไม่อ่อนนะอ,อร่อยมากมีเท็กเจอร์ของทุเรียนมีความมันหวานกรอบนอกนุ่มในไม่ผึดหวังนอ,อ,อร่อยมาก เป็นทุเรียนเหมือนทองนี่แบบอืออหือดูเม็ดอือในเขาแก่มากเลยท่านผู้ชมอือถ้ามีข้าวเหนียวหน่อยนะแซ่บเลยเนี่ยอือือ หวานนุ่มกำลังพอดีอดูเขาแกะได้ดีมากไม่มีรอยมีดเลยอ,อ,อร่อยมากมเราเคี้ยวเข้าไปมีเท็กเจอร์ในปากออืื เม็ดก็สีน้ำตาลอย่างอร่อยต่อมานะจะเป็นชนีไข่เป็นผู้เรียนอีกอย่างหนึ่งที่แบบรองมาจากหมอนทองเลยนะอืมเราว่าชนีไข่อ่ะการยาวบางทีก็ยังไม่สู้เลยนะดูดิจะเรียนแบบออกส้มๆพอคี่เข้าไปดูลิ้นแล้วมันจะแบบ มีท็กเจอร์แบบมันมันมันหอแมแบบยดนยดขึ้นสมองอถ้าผู้ชมสมซื่อวัทนีไข่อันนี้ค่อนข้างจะเริ่มเทียะแล้วทนีเขาจะเทียะเร็วกว่าอ,อมอนทองนะอื ออืืเดี๋ยวค่อยมาเล่นอร่อยมากอืดูปูนี่อันนี้คือหมอนทองนะอืลักษณะของเขาจะเงานะเงาแวบอันนี้จะเป็นแบบอร่อยอืืม ไหมในของเขาจะเป็นสีน้ําตาลรือว่าแก่แล้วทุเรยียนแก่แล้วกรอบนอกนุ่มในไม่ขม <c oughs> อร่อยมากคือ <c oughs> <c oughs> แบบ แสบตายขึ้นหรอไปอดูดิชิ้นเนี้ยมีเทกเจอร์ในปากละมุนล,ลิ้นพอกลือลงไปค้องคอไม่ติดคอได้เทกเจอร์ของทุเรียนที่อร่อยมากอ พอลืนลงไปประทะลิ้นไก่แล้วละมุนมากอืดูดิพอชีกกระดาษออกมาจะมีกลิ่นหอมหอมไม่แยกมากอืมเห็นไหมมอนทองเป็นผู้เรียนที่ไม่ค่อยมีกลิ่นนะกัดเข้าไปกรอบนอกนุ่มใน พอบีออกไปจะดังแคกนะเม็ดในจะเป็นสีน้ำตาลอืม <c oughs> ภาพจะลอยเลยเป็นแซ่บจริงๆเลยพอแล้วแหละเดี๋ยวเราร้อนในอื <c oughs> อร่อยมากคุณผู้ชม คำสุดท้ายเรากินเผื่อทุกคนนะมันต้องมีอินเนอร์อร่อยเยมนี่ยเย็นบอกผิดหวังนะเยอะ